7-5 ได้แต้ม
ไป กองเชียร์
8-5
ขวาขวา เร็วเร็ว
ผู้ได้แต้ม
ก่อนก่อน
ไก่น้อยได้แต้ม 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 6-11 ผู้ได้แต้ม 11-7 ลูกออก ไก่น้อยได้แต้ม
ยัดเลยยัดเลยยัดเลย
12-7
ยัดเลยทุบเลยทุบเลย เฮ้ย
ได้แต้ม
เอา
ผู้ได้แต้ม 8-13 ผู้ได้แต้ม
เสียก็เสียหักแต่ว่า แจ้งเนี่ยก็เล่งเสียงแล้ว
9-13 ลูกออก ไก่น้อยได้แต้ม แต้มเดียวเกม 9-14
แต่เกมนั้นเกมเสือวะ
15 เกมนะ
สองนะครับ สองทีมพร้อม 0-0
เฮ้ยเสียดาว โอ้เสียดาย
ไก่น้อยได้แต้ม 0-1 น้อยได้แต้ม 0-2 ฟูได้แต้ม
อืม
2-1 ลูกออก ฟูได้แต้ม 2 เท่า ฟูได้แต้ม 2-3 ได้แต้ม